คืนนั้นอากาศหนาวผิดปกติ ฉันจำได้ว่าห่มผ้าหนาแค่ไหน ก็ยังรู้สึกถึงสัมผัสเย็นยะเยือกที่คืบคลานเข้ามาในห้อง คืนสุดท้ายของฉันในบ้านหลังนั้น บ้านที่ใครๆ ก็บอกว่ามีอะไรแปลกๆ ฉันนอนไม่หลับ พลิกตัวไปมา จนกระทั่งได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากมุมห้อง อยากเล่นด้วยไหม ฉันลุกขึ้นนั่ง มองไปในความมืด แต่ไม่เห็นอะไร ใคร ฉันถามออกไป เสียงตอบกลับมาทันที มาเล่นกัน เสียงนั้นใกล้เข้ามา ใกล้จนฉันรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆ ที่ต้นคอ ฉันรีบลุกจากเตียง เปิดไฟ แสงสว่างทำให้ทุกอย่างดูปกติ แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังคงอยู่ ฉันตัดสินใจเดินออกไปจากห้อง เดินไปที่ห้องนั่งเล่น มองไปรอบๆ อย่างระแวดระวัง ทันใดนั้น ประตูปิดลง เสียงดังปัง ฉันตกใจ หันกลับไปจับลูกบิด แต่เปิดไม่ออก ฉันพยายามผลัก ประตูไม่ขยับ ใครอยู่ตรงนั้น ฉันตะโกน แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงความเงียบที่น่าอึดอัด แล้วฉันก็เห็น เงา เงาที่เคลื่อนไหวอยู่ใต้ประตู ค่อยๆ เลื่อนเข้ามาในห้อง ฉันกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน เช้าวันต่อมา เพื่อนบ้านพบฉันหมดสติอยู่หน้าประตูห้องนั่งเล่น พวกเขาบอกว่าฉันพูดจาไม่รู้เรื่อง พร่ำเพ้อถึงเสียงกระซิบและเงาที่น่ากลัว ฉันรู้ว่าคืนนั้นไม่ได้มีแค่ฉันอยู่ในบ้านหลังนั้น และมันก็อาจจะเป็นคืนสุดท้ายของฉัน ถ้าฉันไม่หนีออกมา